เอากราบสวัสดี อันมิตรฮักแฟนคลับ FC ทั้งหลาย มื้อนี้มาถ่ายคลิปวิดีโอนี่อยู่ทางร้านเบิร์ธเดย์นี่ล่ะก็ได้ ทางจังหวัดขอนแก่น โอ้ย ยายตู๊ดเดินสายติพะนะ ผู้ลางคนว่าเนาะ เอา บ่ได้เดินสายดอก มาธุระปะปังเนาะ มาธุรกิจส่วนตัวนี่ก็ได้ มื้อนี้นำผญามาฝากคือเก่า พี่น้องเอ้ย ทุกข์ยากฮ้ายปากก่ำกินมันหมก เพิ่นว่าเนาะ คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ พะนะ <laughs> เอา คือเก่านั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อากาศแดดฮ้อนคือเก่า มื้อนี้ รู้สึกว่ามานั่งอยู่ทางห้องแอร์กะทางเบิร์ธเดย์เฮากะเย็นเย็น พออยู่แต่ห้องแอร์ล่ะเนาะ เอาเบิ่งแยงลูกหลานเฮาเด้อ ผู้เฒ่าผู้แก่หมู่นั่นล่ะ แดดมันฮ้อนเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ยายตู๊ดไปแล้ว อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คน สำบายดีค่ะ